ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงเนาะเอามื้อนี้มาตามต่อแนวทางปู่อุบลได้เพียงเด้ออ่างวดที่ผ่านมา อ่ามื้อสุดท้ายพี่น้อง พิมพ์ไว้เนาะฟันสองหนึ่ง อ่าฟันลาวเด้อล่ะเนาะ ออกสองหนึ่งไทยพี่น้องเข้าเต็มเต็มครับผมเนาะปู่อุบลเนาะเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตามเลยแนวทางงวดแรกของปีหกแปดครับผมเนาะสำหรับปู่อุบล หลักร้อยเมืองอุบล เนาะจะเป็นตัวใดอย่าพลาดรอติดตามไปพร้อมกันครับอ้าว ครับ
เออ
เอ่อกราบนมัสการครับปู่
อ่า อ่าเจริญพร
เอาปู่เป็นอะไรงวดว่าหันปู่
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ฮะ
ไข่ เจ็บเป็นไข่เลย
โอ้ถึงจะจับขิ้งไข่เลยบ่ปู่
แม่น
อ้าวที่ฟันไว้อยู่ปู่สองหนึ่งไหม
โอ้ย
ฮะ
บ่ซื้อที่เลยบ่งาม
ปู่ฟันสองหนึ่งไหมแต่ว่าให้ไปรุ่นเล่าไหมเมื่อนั้นไหม
แม่นออกเหล้า
มันไปออกเล่า
เออไปออกเหล้า
โอ้ฟันเล่าแต่ว่ามาออกไทย
ออกไทย
เออฟันสองหนึ่งพี่น้องเมื่อนั้นเนาะมือโค้งสุดท้ายปู่หลักร้อยเมืองอุบล
แม่น
ฟันเล่าสองหนึ่ง ออกเมืองไทยพี่น้อง อ่า โอ้
ก็ว่าจะซื้อไว้อยู่
จับ จับชิงไข่ได้บ่ปู่
ไข่เลย
<laughs> เอาเอาเอาใหม่นะปู่เนาะ เอาไหมเอาไหมโอ้ที่ฝันดีอยู่ปู่ที่ฝันดีอยู่เหรอ
ฝันดีมันบ่เข้า ไม่เฮ็ดแล้วไปลงไปแล้วไปออกแล้วออกแล้วมาออกไทยเจ็บ
โอ้ เออ ปู่ฟันเล่าเนาะสองหนึ่งเนาะ
สองหนึ่ง
บ่ต้องกลับพร้อมเลยแต่ว่ามาออกรัฐบาลไทยก่อนพี่น้องมื้อนั้นเนาะ
มันก็มาออกศูนย์ศูนย์หนึ่งอันนี้
อ่ะ ศูนย์หนึ่ง
ออกศูนย์หนึ่ง
อ่าแต่ว่าฟันเล่าไว้สองหนึ่ง
แม่น
ออกไทยซ้ำออกล่างพร้อมเนาะปู่เนาะ
แม่น
เอาบาดนี้ งวดแรกของปีเด้อปู่
เอางวดแรกกันละ
วันที่สองมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับปู่หลักร้อยเมืองอุบล อ่า โอ้
เอาเอารถได้
อ่าเป็นได้ไหนปู่เป็นได้ไหน ยังมั่นใจคือเก่าบ่หลักร้อยเนี่ย
หัวมันบ่เขาว่าหัวนี่
ฮะ
มันแตกเลยมันแตกแล้ว
มันแตกแล้ว
แม่น
โอ้มันสิเป็นได้ไหนบาดฮะ มันมี
เอาจดเอา
โอ้บ่ต้องเว้าหลายติ
แม่น
อืม คำนวณบ่ปู่เลยคำนวณคือเก่าบ่
คำนวณคือเก่าหั่นล่ะ
อ่า
เอาแปดสอง
โอ้ เลขอันตั้งแต่ปูเลขวิ่งบ่จับคู่ไว้เลยบ่
ครับคู่ครับคู่ให้เลยแปดสอง
โอ้
ครับตัวเด้อดำเด้อ
อ่ะ แปดสอง
แปดสองสองแปด
อ่าแปดสองสองแปด
เออแล้วลักลอยเอาสี่ใส่ สี่แปดสองสี่สองแปด
หลักร้อยสี่ หลักร้อย เอาสี่
หลักร้อยวิ่งสี่
เอาสี่ใส่
อ่า
อ่า
แล้วข้างล่าง
เอาล่าง
สี่สองสองสี่ กลับตัวโหลด
โอ้ เอาสี่บนสี่ล่างตัวสิปู
ฮะ
สี่ทั้งบนทั้งล่างตัวนี่
เอาทั้งบนทั้งล่างละบาทนี้
โอ้โอ้มั่นใจเลยบ่ปูวันนี่
ผมคือว่าสิมั่นใจอยู่นะ
อืม ปู่อุบลพี่น้อง งวดแรกของปีพศหกแปด อ่า ใครการันตีได้บ่ปูว่าหลักร้อยเมืองอุบลนี่ยังสิเดินดีคือเก่าบ่
ไม่ที่เดินแล้วว่าแม่ขันมันขันมันขันมันหลุดล่ะ
คำว่าหลุดแล้วมันหลุดเลยบ่ปู
บ่เข้าบาทนี่
โอ้คำมันได้หลุดแล้วงวดนึงเราเตรียมตัวเลยบาดนี่
แม่น
โอ้ยาวเลยเป็นบ่ปู
มันสิไปบ่ได้สี่หางวดแหละ
โอ้สี่ห้างวด
แม่น
อ่า อ้าว ปูหลักร้อยเมืองอุบลพี่น้องเด้องวดว่านเพิ่นปูให้หลักร้อยบ้านหนึ่งเนาะปูเนาะหลุดเนาะ
แม่น
อ่าแต่ว่าคันได้หลุดแล้วพี่น้องเตรียมตัวเลยว่าสั่นพี่น้อง อืม ใครอยากได้หลักร้อยแม่นๆครับผม สี่เนาะปูเนาะ
แม่น
โอ้ ปาทั่วปาทั่ว เอ่อ มีซ้ำนี่บ่ปู
แค่นี้แหละ
โอ้บ่มีหลายต้นนี่
เอาบ่เคยปล่อยเลขหลายตัวเลย
โอ้ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเท่านั้น
แม่น
อ่า แปดสองสองแปดสี่สองสองสี่ ขั้นแม่นโตตรงๆมันปู ได้มาตัวใด
มันได้สี่สอง
อ่า
กลับไปกลับกลับไปกลับไปนำ
อ่าสี่สองอ่าตามสูตรเลยคือคือล่างในสี่สอง
แม่น
อ่าบนเนี่ยปู
บนนำบ่แปดแปดตัวตัวตรงเลยแปดสอง
อ่า แปดสองตัวตรง
เออกลับไปกันกันดีของแกนบ่หลายตัวหรอก
บ่หลายครับผมแต่ว่านั่นแหละกะ
อืม
กะอยากให้กลับไปนั่นแหละเนาะ
สี่สี่สองแปดสี่แปดสอง
อ่าโอ้สามตัวเลย
สามตัว
อ่าถ้าสามตัวก็ สี่แปดสองพี่น้อง อ่า
มันมันบ่กล้าปล่อยแต่มือเลขออกกันนะ
ฮะ
ต้องมันบ่กล้าปล่อยแต่มือเลขออก
เป็นไรปู่
มันมันฝันว่าแล้วเข้าได้หน่อยไม่เลี้ยง
เอ้า
หน่อยผู้หญิง
เมื่อไหร่
ฝันขึ้นก่อนมือเลขออก
โอ้หลังจากเลขออกเราฝัน
อ่า
ฝัน ฝันต่อเลยฝันต่องวดแล้วต้นนี่ปู่
ฝันเราบ่กล้าบอกมันบ่กล้าบอกว่าสิ
เป็นไหน
มัน มันเป็นยังไงล่ะมันบ่ทันมั่นใจ
เอ้าฝันว่าเขาฝันว่าจังไดเนี่ยเงาบ่ปู่ฝันเงาบ่
ฝันว่าจะเขาที่หน่อยมาให้เลี้ยง
ผู้หญิงผู้ชายบาดนี่
ผู้หญิง
เขาเด็กน้อยผู้หญิงมาให้เลี้ยง
แม่นมันสิเป็นสี่หนึ่งหรือบ่ บ่กล้า กันมันหลายตัวเท่านี้ล่ะ
เอากันไว้จักหน่อยก็ได้เด้อปู่ก็ติด
เออกันกับกันสี่หนึ่ง
เนาะ
แม่น
เขาเด็กเด็กน้อยผู้หญิงเขาเอาแม่มาให้ผู้หนึงบ่
เอามาให้ผู้เดียว
โอ้ ปู่เอาไว้บ่บาดนี่
จักก็สิยานจะเอาไว้อยู่
ว่าพระเอาจังไหนจังเอา เอาเด็กน้อยมาให้ พระเลี้ยงเนาะเหรอ
บ่จักคือกันแหละมีแต่ฝันแปลก
ฮู้จักบ่พี่น้องฮู้จักบ่ปู่ปู่เพิ่นเอามาให้เลี้ยง
บ่บ่จัก
บ่จักหน้ากันเลย
บ่
โอ้ อันนี้คือฝันต่องวดแม่นบ่อันนี้เป็นเลขฝันพร้อมเนาะปู่เนาะ
แม่นเป็นเลขฝันต่องวด
อ่าเลขฝันต่างหากเลขสูตรต่างหากได้อพี่น้องเนาะเลขฝันกะเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอา
เขาเป็นข้างล่างเด้อ
อ่าเด็กน้อยนี่
แม่น
อืม
มันสิซื้อไว้อยู่ซื้อกันอยู่ทีหนึ่ง
อ่า
บ่กล้าบอกซื่อ
<laughs> เอาจะเป็นหยังปู่ภาษาเลขฝันเนาะเฮาก็ฝันก็จังไดก็บอก เอฟ ซี เพิ่นตัว เพิ่นได้โชคได้หมานำกันบัดนี้ เขาเจ้ามาให้เลี้ยงแล้วก็สิ สิบ่ได้ล่ะบ่เหรอ
ใช่แล้ว
อืม ก็สิบ่อยู่นำปู่บ่อย่างนี้ก็ได้เอามาเลี้ยงแล้วก็ได้
บ่จัก
อืม
แต่ว่า เลขลาวฝากในตัวหนึงแน่เลขลาวมื้อแลงนี่
โอ้
สามสี่ตัวเดียวบ่กลับ
โอ้ครับผม อืม อ่า ครับผม
อ่าเจริญพรเด้อมีญาติมาหา
โอ้ มี เอฟ ซี มาหาฮอดคุณเหรอบ่ปู่
น้องสาวน้องสาว
โอ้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 ครับผมครับผม
เจริญพร
เอาสาธุสาธุครับ
อ่า
เอาพี่น้องเนาะตามนั่นครับผมเนาะฝากตอน เอฟ ซี สุขุทุกคน เนาะสำหรับว่า รัฐบาลไทย เนาะ อ่าเลขสูตรเม็ดเดียวปู่หลักร้อยเมืองอุบลครับ เนาะให้เป็นแนวทางได้เพียงเด้อ จะว่ากัน เนาะทางสองนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้น มักกะจัดขัดกระพัน เนาะพี่น้อง เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ปู่หลักร้อยเมืองอุบลขาดได้รู้แล้วพี่น้อง งวดต่อมานี่บ่ต่ำก็สี่หางวดเพิ่นว่า เนาะว่าขันพูดได้กับปล่อยหลักร้อยหลักร้อยพี่น้องดังขนาดวันพื้นเลยเนาะเอางวดนี้หลักร้อยเมืองอุบลก็คือเด่นไปที่สี่ครับผม เนาะจับคู่สี่แปดสอง สี่สองแปดแค่นั้นสองตัวให้แปดสองสองแปด เนาะสำหรับล่าง สี่สอง สองสี่ ใครงบน้อยห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็เลขฝันปู ฝันว่าเขาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงเป็นเด็กน้อยผู้หญิง เนาะเพิ่งเปิดเผยได้นี่พี่น้อง อาการไว้ก็ได้สี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สี่หนึ่งสี่สอง ล่างความ เนาะ เอาเดี๋ยวจะอ่าสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่ครับผม เนาะ เอาโศกๆมันๆสำหรับแนวทางปู่อุบลได้อพี่น้องเด้อ ปู่หลักร้อยเมืองอุบลครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับผม